สวัสดีครับ ร้าน Montree Electric นะครับ วันนี้จะมารีวิวตู้ควบคุมโซลินอยด์วาล์ว8โซนนะครับตู้ใบนี้นะครับผม จะใช้เปิด เป็นระบบ 24 โวลต์ DC นะครับ ก็คือเป็นมอเตอร์วาล์วนะครับผม ตู้ใบนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันก็คือ เป็น flow switch pressure switch แล้วก็ตัว rain sensor นะครับ คอยตัดระบบนะครับผม แล้วก็ทำงานผ่านมือถือแล้วก็ตัว timer นะครับผม หน้าตู้นะครับก็จะเป็นโชว์ power นะครับแรงดันนะครับ ข้างล่างถัดมาก็คือจะเป็นชุดของปั๊มนะครับผม ลงมาอีกนะครับก็คือจะเป็น ชุด alarm นะครับ แล้วก็ selector switch ของปั๊มนะครับแล้วก็ปุ่ม emergency นะครับผมกรณีฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ชุด solenoid นะครับผม8โซนนะครับผม แยกอิสระนะครับ manual auto ได้นะครับผม ภายในตู้นะครับก็ อาจจะมีนะครับตัว Sonoff เปิดผ่านมือถือนะครับอันนี้เป็นระบบ 24 โวลต์ DC นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัว วัดความชื้นดินนะครับ ถ้ามีความชื้นดินนะครับ มากกว่ากำหนดนะครับ ก็ จะตัดระบบตู้ใบนี้นะครับ ก็คือจะไม่สั่งทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็น timer นะครับตั้งเวลาได้ 28 โปรแกรมนะครับผม on off นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ relay control อันนี้ก็จะเป็น timer ของชุด flow switch นะครับผม จุดต่อนะครับ จุดต่อก็จะเป็นตัว power นะครับLN เข้าตรงนี้นะครับออกไปหาปั๊มนะครับ UV นะครับผมสายปั๊ม 2 เส้นมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ถัดมาก็คือจะเป็น flow switch นะครับ อันนี้ผมจำลองขึ้นมานะครับจำลองขึ้นมาเหมือนกันครับผม pressure switch จำลองนะครับ rain sensor นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผม จะเป็นตัวนี้ นะครับสังเกตนะครับ R12 นะครับ เนี่ยก็คือ มันจะตัดแต่ว่านี้โทษทีครับคือผมยังไม่ได้ on breaker นะครับ ก็คือ on แล้วแต่ว่า ผมกดปุ่ม emer ไว้นะครับ ถัดมานะครับก็คือจะเป็นชุดของ solenoid valve นะครับผม จับคู่กันนะครับผมก็คือ V1 นะครับ ไฟบวกนะครับ0โวลต์เป็นไฟลบนะครับ เท่ากับ 1 ตัวนะครับผม จะมีทั้งหมด 8 ช่องนะครับV1 ถึงV8 นะครับผม V1 ถึง V8 นะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูหลักการทำงานกันคร่าวๆครับผม อันนี้ผม on breaker ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ผมกดไว้อยู่นะ ผมหมุนนะครับ หมุนขึ้นนะครับโชว์แรงดันอยู่ที่ 235 นะครับ off ก็คือปั๊มพร้อม ทำงานนะครับ standby รอนะครับ manual นะครับ ก็คือปั๊ม ทำงานได้เลยนะครับผม solenoid valve นะครับ แยกอิสระนะครับ 8 โซนนะครับ ผมแยกอิสระการทำงานนะครับ แยกอิสระการทำงานนะครับ แล้วคราวนี้มาดูโหมด auto นะครับโหมด auto ก็คือนี้ก็คือจะเริ่มที่ auto ปั๊มก่อนนะครับ auto ปั๊ม auto ปั๊มมันจะมี 2 อย่างนะคือ auto ปั๊ม เรา fix ไว้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ ชุด solenoid valve นะครับ เราจะเลือก manual หรือ auto นะครับ อันนี้ผมเลือกที่ manual ก่อนนะครับ ผมบิดเลยนะครับ บิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทีหนึ่งมันนับอยู่นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ 15 วินะครับ เห็นไหมครับ โยนมาก็คือปั๊มทำงานแล้วนะครับ ปั๊มทำงาน อันนี้ทำงานในกรณีที่ไม่มีน้ำผ่านนะครับ ดูว่าจะ alarm ไหมนะครับเห็นไหมครับ ก็คือจะ alarm flow switch นะครับ ผมดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ ดูดน้ำไม่ขึ้น เห็นไหมครับ มันก็จะหยุดมาให้ T3 นะครับ จะ reset กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ reset กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จำลองนะครับ น้ำไหลผ่านนะครับ น้ำไหลผ่าน flow switch นะครับเห็นไหมครับ ก็คือจะไม่ alarm แล้วนะครับ ผม จะไม่ alarm แล้ว สองนะครับ กรณีที่ ปั๊มทำงานปกตินะครับ ดูดน้ำได้นะครับ ผมบังเอิญว่าวันหนึ่งนะครับ solenoid valve เราเกิดมีปัญหานะครับ วาล์วไม่เปิดนะครับ มีแรงดันในเส้นท่อนะครับ มีแรงดันในเส้นท่อในกรณีนี้คือมันจะตัดนะครับ ตัดในกรณีที่ auto valve นะครับ แต่ว่าอันนี้ผม manual valve นะมันจะไม่ตัดนะครับ ขึ้นโชว์เฉยๆนะครับ ก็คือผมไม่ได้ทำ interlock ในโหมด manual ไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้น alarm นะครับ ก็คือ อย่างที่ผมบอกครับ ก็คือเรา auto ปั๊มแต่ไอตัวนี้เราไม่ได้ auto ด้วยนะครับ ก็คือ มันจะขึ้นนะครับ ขึ้น เหมือน ปกติเหมือนเราไม่ได้ interlock ไว้ก็คือผมไม่ได้ interlock ไว้นั่นแหละนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราต้องการใช้น้ำใช่ไหมครับ ถ้าเกิด alarm อยู่อย่างนี้คือเราต้องหาใช่ไหมก็เราก็ไม่ต้องใช้น้ำกันใช่ไหมครับ ก็คือผมก็แยกเลยครับ ก็คือสามารถ manual ได้นะครับ manual ได้ในโหมด auto ปั๊ม manual valve นะครับผม เห็นไหมครับ ก็คือเปิดได้นะครับ เปิดได้ ถัดมานะครับผมถัดมาคือเหมือนกันนะครับผม อันนี้ pressure นะครับ อันนี้ pressure นะครับต่อไปก็คือ เป็น rain sensor นะครับ rain sensor นะครับ อันนี้ผม เดี๋ยวตั้งไว้นะครับ เอายังไงดี <coughs> ผมไม่ได้แกะสายออกด้วยโอเค ก็คือถ้าเรากดนะครับ ก็คือถ้าอันนี้เราตั้งอยู่ลักษณะนี้เนาะ ถ้าน้ำนะครับ ถ้ามันตรวจจับน้ำได้นะครับ ก็คือเข็มตัวนี้มันจะกดลงไปนะครับ สังเกตที่ R12 ก็ได้ครับ ก็คือจะดับนะครับ ก็คือตัดระบบนะครับ แต่อันนี้คือเป็นระบบ manual อย่างที่ผมบอกก็คือเป็นระบบ manual valve นะครับ ก็คือมันจะไม่ตัดระบบนะครับ ถ้าเกิดฝนตกหรือเซนเซอร์มันมีปัญหาหรือเซนเซอร์มัน โชว์สถานะของ rain sensor อยู่นะครับ ก็คือระบบ ยังทำงานได้ในโหมดของ manual valve นะครับผม โอเค คราวนี้เราไปต่อนะครับ เราไปต่อ <coughs> เราไปต่อนะครับ อันนี้คือ manual นะครับ คราวนี้ auto auto ก็คือผม ตั้ง timer ไปแล้วนะครับผม T1 นับนะครับ T1 นับ โยนมาให้ T2 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มันจะตัดไหมถ้าดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับในระบบ auto ทั้ง auto valve auto ปั๊มนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัดนะครับ ผม show alarm นะครับ show alarm นะครับโยนไปให้ T3 reset กลับมานะครับ น้ำไหลนะครับจำลองนะครับ น้ำไหล นะครับจะโยนไปให้ T3 ต่อไหมนะครับโอเค ไม่โยนนะครับ ก็คือ ระบบ run ปกติแล้วคราวนี้เรามาดู เมื่อกี้เรา auto นะครับ auto แล้วคราวนี้ flow มันก็ทำงานนะครับ แล้วคราวนี้ไปดูโหมด pressure นะครับ โหมด pressure ในระบบ auto นะครับ ว่าระบบจะตัดไหมนะครับ คราวนี้ วาล์วไม่เปิดนะครับวาล์วเสียใช่ไหมครับมีแรงดันในเส้นท่อตุ่มนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตัดนะครับผมเห็นไหมครับ ตัด นะครับ ตัดนะครับ ตัดระบบนะครับ ตัดระบบนะครับ ถ้ากรณีนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้แยก interlock ไว้ใช่ไหมครับ เป็นระบบเดิมนะครับ ระบบเดิมที่ผมทำก็คือจะไม่สามารถ manual ได้อันนี้ผมลอง manual นะครับ อันนี้เรา auto ไว้นะสมมุติว่าเราต้องการใช้น้ำโซนที่2นะครับ ใช้น้ำโซนที่2ถ้าเป็นระบบเดิมก็คือจะไม่สามารถ manual ได้ อันนี้ก็คือเห็นไหมครับ มันก็ยัง manual ได้ครับผม ก็ยัง manual ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมปั๊มก็ยังทำงานใช่ไหมครับปั๊มก็ยังทำงานมันก็ไปโซนอื่นปกติครับ ถ้าวาล์วตัวนี้เสียนะครับ ถ้าวาล์วตัวนี้เสียนะครับ ถ้าวาล์วโซนที่1เสียนะครับ ถ้าเรามา manual นะครับ มันก็จะไปโซน ที่ปกตินะครับ เราก็ยังสามารถใช้งานได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ manual นะครับ อันนี้ผมตั้ง timer นะครับ นี่ผมตั้ง timer นะครับ ตั้ง timer แล้วคราวนี้ <coughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับ auto นะครับ auto ในโหมดมือถือนะครับ อันนี้ผมเอาโหมดบิดที่ auto ไว้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกด timer ก่อนนะ <coughs> แล้วคราวนี้ก็มาที่ผ่านมือถือนะครับ <coughs> ขออภัยครับ มาที่โหมดมือถือนะครับ มือถือนะครับก็คือ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ก็คือผ่าน ความชื้นนะครับก็คือในโหมด auto ถ้ามีความชื้นนะครับถ้ามีความชื้นนะอันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ อันนี้ผมลอง test นะครับถ้าเกิดว่า อันนี้ผมบิด auto ไว้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าผมเปิดโซนไหนก็ได้ครับ เห็นไหมครับก็คือโซนปุ๊บ ใช่ไหมครับ ผมเปิดโซนไหนอยู่นะครับก็คือ คราวนี้ผมมีตัวทีนะครับก็คือผมไม่ได้บิดที่ auto หน้าตู้นะครับโอเค ผมเปิดโซนที่5นะครับผมบิด auto ที่หน้าตู้แล้วนะครับ timer T1นับแล้วนะครับ เห็นไหมครับก็คือนี้ผมเปิดผ่านมือถือนะครับโซนที่5นะเห็นไหมครับนับปกติ ใช่ไหมครับ โซนที่5นะครับ1 2 3 4 5นะครับอันนี้ผมบิดที่ flow switch ให้มันทำงานแล้วนะครับก็คือประโยชน์นะ โอเค ถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดเราลดน้ำนะครับหรือว่ามีความชื้นนะครับ มากเกิน กว่าที่เราตั้งค่านะครับ ระบบหรือเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับตรวจจับได้นะครับผมอันนี้เราไปเสียบที่ดินนะครับ เสียบลงที่ดินอันนี้ผม ไม่ได้ test ที่ดินนะครับก็คือเดี๋ยว เราจับเราก็เห็นแล้วแต่ว่าอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับว่าให้เราเสียบลงที่ดินนะครับมันจะจับ ค่าความชื้นดินนะครับไอ้ตัวนี้นะครับผมจับค่าความชื้นดินนะครับ สมมุตินะครับเราเปิดโซนที่5นะครับตอนนี้ถ้าความชื้นดินมากกว่าเกินกำหนดนะครับ ผมลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าความชื้นดินมากนะครับผม มันก็จะตัดนะครับแต่อันนี้ก็คือผมไม่ได้โชว์ alarm นะครับ อันนี้เราสามารถดูที่มือถือได้นะครับผม เราสามารถดูที่มือถือได้ว่าระบบทำไมถึงตัดนะครับถ้าไม่โชว์ alarm ที่หน้าตู้นะครับเราสามารถดูที่นี่ได้นะครับก็คือ อ๋อความชื้นดินใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวผมลองจับดูนะครับค่าความชื้นตัวนี้จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองจับหรือกำดูนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมเมื่อกี้00ใช่ไหมครับ ลองกำดูนะครับอันนี้ใช่ไหมครับ15นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะอ่านค่าความชื้นนะครับผม19อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราสามารถตั้งได้นะครับว่าความชื้นดินเราต้องการอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ผมปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยแล้วคือไม่ได้จับแล้วนะครับเห็นไหมครับความชื้นก็จะกลับมาปกตินะครับ00ก็คือ ไม่มีความชื้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับของตู้ใบนี้หลักการทำงานนะครับผม หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับผมก็ลองมาติดต่อได้นะครับ สอบถามติดต่อผมมาได้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดกรณีผมลืมไปนะครับกรณีฉุกเฉิน นะครับกรณีฉุกเฉิน ถ้าเกิดตู้มีปัญหานะครับหรือระบบ control หรือ ระบบปั๊มมีปัญหานะครับสามารถกดได้แล้วครับผมกดเลยนะครับปึ้มนะครับ ก็คือทุกอย่างในตู้นะครับผมก็คือตัด นะครับผมตัดหมดเลย นะครับตัดหมดเลยก็คือไม่มีโชว์แล้วครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เหมือนเดิมครับก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับจะเพิ่มจะลดฟังก์ชัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเองนะครับผมอันนี้ของลูกค้าปกติแล้ว อาจจะไม่มีระบบนี้ขึ้นมานะครับความชื้นนะครับ อันนี้แกจะเอาไป ดูค่าความชื้นดินนะครับผมจะเอาไปตัดระบบหรือไม่ตัดระบบก็ได้นะครับหรือจะเอาไปโชว์เฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็คือเอาไปตัดระบบด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ส่วนอุปกรณ์นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือต่อตามนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น flow switch pressure switch นะครับก็คือมีไฟมีสายไฟแค่2เส้นนะครับก็คือต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้ rain sensor นะครับ ก็เหมือนกันครับผมมีสาย2เส้นนะครับต่อเข้าตรงนี้เลยอันนี้ก็ เอาไปติดตั้งที่บนหลังคานะครับตัวนี้นะครับ ส่วนในตัวนี้ ก็เอาไปเสียบที่ดินนะครับผมเสียบที่ดินสายนี้ผม เอาไปให้นะครับ5เมตรนะครับผมแถมไม่ให้5เมตรนะครับ เอาไปเสียบที่ดินได้นะครับผมก็สามารถต่อได้เพิ่มยาวก็ได้นะครับแต่ อันนี้ผมแถมไปให้นะครับเป็น5เมตรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจก็ ลองติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณครับ